ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับทางช่องอุดมคนรักพระนะครับ ในคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมารับชมนะครับ รูปหล่อโบราณฐานสูงนะครับ พระครูพิชิตพัชราจารย์หรือที่พวกเราทุกคนรู้จักกันในนามของหลวงพ่อทบธรรมปัญโยนะครับ เกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเจ้าวาดวัดพุทธบาทชนแดนนะครับอดีตนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่รูปหล่อรูปนี้นะครับเป็นรูปหล่อที่มีความได้รับความนิยมสูงมากเลยนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ2491นะครับวัดศิลาโมงถือว่าเป็นวัดแห่งแรกที่หลวงพ่อนั้นท่านได้จำพรรษาอยู่นะครับ เดิมๆนะครับ หลวงพ่อทบนั้นถือว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับที่เกิดในสมัย ของรัชกาลที่5นะครับท่านมี พุทธคมที่เข้มแข็งนะครับ ท่านได้ศึกษาแล้วเรียนเวทมนต์คาถาอาคมกับครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับ นี่ก็เป็นอีก วัตถุมงคลอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ มีการเล่นหากัน นะครับ ให้ซูมดูชัดๆนะครับ มีคราบเบ้าคราบ หล่อนะครับเดิมนะครับ หลวงพ่อทบนะครับนอกจากท่านที่จะเป็นพระ ที่มีความเก่งกล้าทางด้านเวทมนต์คาถาอาคมแล้วนะครับ ท่านยังเป็นพระนักพัฒนานะครับ ทำให้วัดของท่านมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็เป็นที่เคารพรักสักการะของชาวบ้านและก็ บุคคลพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ นอกจากนั้นนะครับในครั้งหนึ่งนะครับหลวงพ่อท่านยังได้รับเกียรตินะครับ ให้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับได้จัดขึ้นนะครับ มีเรื่องเล่าว่านะครับมีช่างภาพทำการถ่ายภาพของท่านนะครับโดยไม่ได้รับขออนุญาตนะครับปรากฏว่าถ่ายภาพท่านไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างยิ่งนะครับ วัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงของท่านอีกอย่างหนึ่งก็คือตะกรุดนะครับ นะครับ พระภิกษุที่ มีความเข้มขลัง ชมด้านหลังนะครับ เดิมๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ